มาแล้วโอเคจ้ะ มายังคะ มาแล้วนะคะ เสียงเข้าไหมเอ่ย ได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ คุณลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะเช็คเสียงและภาพให้เดียหน่อยนะคะว่าได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่าเอ่ย เข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วย สวัสดีหนึ่งร้อยสิบท่านนะคะ ภาพมาภาพมาปกติไหมคะได้ยินเสียงและภาพชัดเจนไหมคะคุณลูกค้า ได้ยินชัดเจนนะคะอ่าเดี๋ยวเดียเริ่มเลยละกันนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับเดียค่ะที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายนะคะพาชมรถไฮไลท์นะคะ อ่าพาชมรถไฮไลท์นะคะที่เข้าร่วมประมูลในวันพรุ่งนี้นะคะวันเสาร์ที่เจ็ดพฤศจิกายนนะคะเวลา สิบเอ็ดโมงเข้าประมูลลานที่สามค่ะคุณลูกค้าด้านหลังนี่ อะไรเอ่ยคุณลูกค้านะคะ BMW X ไฟว์ นะคะเรียกได้ว่าหล่อนะคะมีมาตรธุรกิจนะคะหล่อๆแบบนี้นะคะคุณลูกค้ารถไฮไลท์เข้าร่วมประมูลในวันพรุ่งนี้ค่ะตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซีนะคะสองร้อยสามสิบเอ็ดแรงม้านะคะเป็นรถปี สองพันสิบห้า ค่ะราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสน ด้วย เอกลักษณ์ของ บี เอ็ม นะคะด้านหน้านะคะก็จะเป็นเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวเลยแล้วกันนะคะด้านหน้านะคะมาพร้อมกับไฟแบบ ไบ แอล อี ดี นะคะ ลูกค้าดูด้านหน้ากระจังหน้านะคะใหญ่ตามสไตล์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เลยนะคะคุณลูกค้า เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วค่ะคันนี้เนาะแล้วก็มาด้วยซุ้มล้อด้านหน้านะคะสีขาวตลัดตัดกับสีดำค่ะเพิ่มความสปอร์ตนะคะคุณลูกค้ามาพร้อมกับล้อแม็กขนาดสิบเก้านิ้วนะคะ สิบเก้านิ้วเลยทีเดียว คันนี้นะคะเป็นสี two-tone ด้วยนะคะล้อแม็ก เรียกได้ว่าสวยงามนะคะสิบเก้านิ้วนี้ใหญ่มากเลยใช่ไหมคะตากล้องเนาะใหญ่นะคะและ ในส่วนของ บันไดข้างนะคะเขาก็มาด้วยกับ ที่กันลื่นนะคะเพิ่มความสะดวกสบายนะคะเราจะ ไม่ลื่นอีกต่อไปนะคันตรงนี้นะแล้วก็ตรงที่จับประตู วันนะคะคุณลูกค้า เปิด นะคะนี่นี่ เขามีความแบบ อันนี้คือเหมือนเป็นที่ปิดใช่ไหมคะ กันฝุ่นกันฝุ่น ไม่ดับแล้ว หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่าคะ
ไม่รู้ ไม่แน่ใจเอาเอาลองเลยไหม
ฮะ
เพราะว่าเวฟเวฟขึ้นอยู่
คุณลูกค้าได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ
มา เวฟขึ้นสุดเลยนะพี่เวลาเราพูดอะ
ได้ยินเสียงชัดเจนไหมเอ่ยรบกวนเช็คให้เดียหน่อยนะคะคุณลูกค้า เสียงหาย คุณลูกค้าบอกว่าเสียงหาย
เสียงมาแล้วใช่ไหม
เสียงหายค่ะ
งั้นผมลองถอดเลยแล้วกันนะพี่
เสียงมาแล้ว
เออโอเค
เสียงมาหรือยังคะคุณลูกค้านะเสียงมาหรือยังไม่มานะคะรบกวนคอมเมนต์ให้เดียเห็นสักหน่อยนะคะ
เอาเอาเอาอย่างนี้ก่อนเลย
เสียงมาหรือยัง เรียกได้ว่ากว้าง ที่ ลูกค้านะ นี่จริงๆของคนสามารถเข้าไปนอนได้นะคะมีลูกเต้านะคะเหมาะกับรถครอบครัวแล้วอะด้านบนนะ ปิดง่าย
เดี๋ยวพูดเสียงดังๆหน่อย
ฮัลโหลได้ยินไหมคะคุณลูกค้า
อ่าอันนี้อันนี้
โอเคนะคะภายในโดยสารเนี่ยเบาะเนี่ยปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ
ถอดแล้วถอดแล้ว ไปเร็วเร็วเร็ว อืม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  โอเคโอเคว่า พูดพูดได้เลย
ค่ะเบาะนะคะข้างในเนี่ยเบาะ ปรับด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะพร้อมด้วย Memory Seat นะคะสองจุดนะ นี่คุณลูกค้านี่เดี๋ยวจะปรับเบาะให้ดูปึ๊บ สามารถแบบเลื่อนได้หลายระดับคุณลูกค้าเราจะแบบว่าพิงอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ต้องหนีเลื่อนไปข้างหน้า เลื่อนเบาะขึ้นนะคะคุณลูกค้า นี่แล้วก็พิเศษสุดในโหมดการขับขี่เนี่ยสามารถเลือกโหมดได้สามแบบนะคะคือโหมดสปอร์ตนะคะ comfort แล้วก็ eco sport นะคะทางด้านนี้เลย แล้วคอนโซลเขาเนี่ยสวยงามมากนะคะและพิเศษที่สุดนะคะสามารถเลือก เลือก Entertainment ภายในรถนะคะเลือกโหมดได้นะคะตามนี้เลยคุณลูกค้านะเป็น Navigator นำทางนะคะ คือภาพเขาคมชัดสวยงามมาก นี่เป็น Navigator นี่ตั้งนี้เห็นไหมคะ เราจะบอก location ของเราเลยว่าเราอยู่ที่ซอยเหม่งจ๋ายเนาะคุณลูกค้าและด้านในนะคะคอนโซลเขาสะดวกสบายนี่ดูตรงนี้ ที่พัก กว้างขวางนะคะใส่ของได้จุๆสำหรับคนที่แบบว่าชอบมีของมาวางข้างๆตรงนี้เยอะนะคะเช่นเดียนะคะก็เหมาะกับตรงนี้มากนะสามารถเก็บของให้ความหรูหราแบบนักธุรกิจนะคะคุณลูกค้าได้ยินเสียงชัดเจนดีไหมเอ่ยเสียงขาดขาดหายหายอีกแล้ว เสียงไม่ชัด
ต้องต้องพูดดังเนี่ยต้องพูด
ได้ยินไหมคะได้ยินชัดเจนไหมเอ่ยคุณลูกค้า เสียงไม่ชัด
คือไม่ได้ต่อไมค์
อ๋อโอเคเชฟครูดมีไหม
พูดต้องพูดดัง
เชฟครูดก็มีนะคะในรอบของธรรมดานะอันนี้ที่เดียพาไปชมเนี่ยก็จะเป็นส่วนของรถไฮไลท์นะคะที่เข้าร่วมประมูลในวันพรุ่งนี้นะคะวันเสาร์ที่เจ็ดพฤศจิกายนนะเวลา สิบเอ็ดโมงเข้าประมูลลานสามนะคะคุณลูกค้านะเรียกได้ว่าสวยงามนะคะเป็นรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ X ไฟว์ นะคะปี สองพันสิบห้า นะคะราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทค่ะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซี นะคะสองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้านะเรียกได้ว่าแรงแบบจัดเต็มนะคะคุณลูกค้านะรีบมาจับจองเป็นเจ้าของนะคะรถเด่นจอดเด่นเป็นสง่าอยู่ที่หน้าบริษัทของเราเลยนะคะ พรุ่งนี้นะคะใครที่สนใจคันนี้นะคะต้องรีบมาจับจองด้านในเนี่ยเขาหรูหรามากดูด้านในซะก่อนนะคะ นี่มีความหรูหราจริงๆแล้วค่ะเบาะหนังเบาะหนังเขาแบบดูดีมากนะคะสีน้ำตาลนะคะที่แบบว่ายี่ห้ออื่นก็จะไม่ค่อยมีนะคะสีนี้นะต้อง บี เอ็ม เท่านั้นได้ยินชัดเจนนะคะคุณลูกค้าเนาะได้ยินชัดเจนนะคะดูเบาะเขาสามารถจริงๆก็สามารถอ่ะมีลูกสักสองสามคนเนี่ยคันนี้ก็เหมาะแล้วก็อ่าไปออกทริปกันด้านหลังนะคะหรือว่าเราจะเป็น feel แบบนักธุรกิจนะคะสายแบบลุยๆนิดนึงนะคะก็เหมาะค่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตย้ำให้ฟังอีกสักครั้งนะคะว่าคันนี้นะคะ เข้าประมูลในวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะคะ เวลา สิบเอ็ด โมงเข้าประมูลลานที่ สาม นะคะคุณลูกค้า ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทนะ BMW X ห้า ปี สองพันสิบห้า ค่ะคุณลูกค้านะ ไฮไลท์ของเรานะคะ ราคายังไม่รวม VAT นะ คุณลูกค้านะต้องรีบมาจับจองเป็นเจ้าของเลยนะคะ มาต่อสู้ราคากันนะคะ อย่าพลาดเด็ดขาดนะ มีคุณลูกค้าท่านใดนะคะ อยากชมรถจักรยานยนต์นะคะ Angel Bike ที่เข้าร่วมประมูลในวันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ไหม เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะ ก็มี Angel Bike เข้าประมูลในรอบบ่ายสองที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่หนึ่งสายเหมือนกันนะ ก็จะมีเป็นในส่วนของรถเวสป้านะ สายแบบว่าวัยรุ่นอิตาลีนะคะ ไปชมกันสักนิดนึงไหมคะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กัน เพราะว่าเราจะพาไปชมในส่วนของรถ Angel Bike แล้วนะคะ เรียกได้ว่าคัดพิเศษมาแล้วนะ สภาพแบบกริบๆเลยนะคะ เลขไมล์ส่วนมากเนี่ย ส่วนมากเลยที่ที่เจอเนี่ยไม่จะไม่เกินหมื่นนะคะ อาจจะมีเกินไปเกินบ้านนิดหน่อยนะ ได้ยินชัดเจนดีไหมเอ่ย เชฟฟูดมีไหมเชฟฟูดมีนะคะ แต่ว่าเป็นในส่วนของรอบธรรมดา นี่มาเลยคันนี้นะคะเวสป้าคันนี้น่าจะร้อยยี่สิบห้าเนาะ ใบรายการเนี่ยอัปเดตแล้วนะที่หน้าเว็บไซต์นะคะ หรือหน้าแฟนเพจนะคะ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูได้เลยแล้ววันนี้ก็สามารถเข้ามาชมสภาพรถได้เลยนะคะคันนี้นะ สภาพโดยรวมนะไม่ต้องบอกอยู่แล้วนะ เพราะว่าเขาคือ Angel Bike นะ แดดแรงใช่ไหมคะ แค่แดดแรงมากคือ Angel Bike เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากคุณลูกค้ารอบนี้นะคะ เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ดูรถไม่เป็นหรือว่าไม่มีความรู้ในเรื่องของการดูรถต่างๆนะ เพราะว่าเรียกได้ว่าคัดพิเศษมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าอยากชมรถรุ่นอะไรนะคะพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ โอ้ยแดดแรงมาก ไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะแค่เวสป้าหรือว่าสคอมดี้นะคะ ในส่วนของรถใช้งานทั่วไปนะคะ ก็มีค่ะเวฟร้อยยี่สิบห้าเนี่ยคันนี้นะคะ สีสวยมากเลย เลขไมล์วิ่งไปแค่ สี่พัน กว่าโลเท่านั้นนะคะ สีนี้นะคะ นานๆจะเจอสักทีนะเบาะก็สวยไม่มีริ้วรอยเลยคุณลูกค้านะ เพราะว่าเขาคัดพิเศษมาแล้วนะ สภาพนางฟ้าเลยค่ะ สวยนะคะ กริบกริบเลย X-Max มีไหมคะ X-Max ไม่มีนะคะ รอบนี้นะ X-Max ต้องรอเป็นรอบ big bike นะคะ โอเคนะคะ แล้วก็อยากดูรถรุ่นอะไรพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ มาที่คันนี้เลยค่ะ ในส่วนของอ๋อมีมังกี้ด้วย สำหรับคุณลูกค้านะคะ เหมือนเมื่อวันก่อนที่เดียไลฟ์มีคุณลูกค้าสอบถามว่ามีมังกี้ไหม มีแล้วนะคะ รอบนี้นะคันนี้เลยมังกี้นะ น่ารักมาก นานๆนะคะ จะเข้าสักทีนะ สวยงาม จริงๆคันนี้น่ารักคือหายากคือไม่ใช่แบบรถแบบตลาดทั่วไป แล้วก็ผู้หญิงก็ขับได้ด้วยนะคะ ขับไม่ยากคันนี้นะคะ ใครที่เป็นสายแบบอืมชื่นชอบสายนี้นะคะมังกี้ต้องรีบมาจัดเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะมีเข้ามาทุกรอบนะมังกี้นะคะ หายากอยู่เหมือนกันคุณลูกค้า อีกครับ ชัดเจนค่ะ ชัดเจนนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยมาต่อกันที่คันถัดไปนะคะ กับสคอมดี้นะ คันนี้นะคะ สวยงามตามท้องเรื่องพูดถึงริ้วรอยก็ไม่ต้องพูดถึงนะ เพราะว่ามันไม่มีนะคะ ในส่วนของรถ Angel Bike นะคะ ใหม่กริบๆเลยนะคะ เข้าประมูลวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะ เวลาบ่ายสองที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายค่ะ นี่กริบกริบเลยอยากได้ไปใช้สักคันหนึ่งนะคะ ขอดู พี ซี เอ็กซ์ หน่อยได้เลย พี ซี เอ็กซ์ ด้านหลังนะคะ พี ซี เอ็กซ์ รอบนี้ก็หล่อๆนะคะ เรียกได้ว่าไร้รอยขีดข่วนเบาะนี่ไม่มีแบบเคยผ่านการนั่งมาหรือเปล่าเนี่ยใหม่มากนะคะ คุณลูกค้า ใหม่กริบๆแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีกุญแจคุณลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ วันนี้นะคะถึงห้าโมงนะคะ และพรุ่งนี้นะคุณลูกค้าสามารถเข้ามาชมได้แต่เช้าเลย ขอดู ร้อยยี่สิบห้า สีน้ำเงินครับ เดี๋ยวเดียดูให้นะคะว่ามีอ่าร้อยยี่สิบห้า มีสีน้ำเงินไหมนะ รอบนี้นะ ก็มีอยู่หลากหลายหลากหลายยี่ห้อนะคะ ในส่วนของ Angel Bike ไม่ใช่เฉพาะแค่รถแบบแนวสกูตเตอร์เวสป้าหรือสคอมดี้นะ เพราะว่าในส่วนของรถใช้งานทั่วไปนะคะ
ร้อยสิบ
ก็จะมี เดี๋ยวชมรุ่นอะไรเอ่ยนี่ดีกว่านะคะ ชอบเป็นการพิเศษนะคะเวสป้าคันนี้นะคะ สีเทาเลยกริบตรงนี้อาจจะตรงนี้ตรงไฟด้านหน้าเนี่ยก็จะมีรอยแตกๆมานิดนึงนะคะ คุณลูกค้า เลขไมล์วิ่งไปที่หนึ่งหมื่นเก้าพันกว่าโลนะ นี่ก็จะตรงชุดสีตรงนี้นะคะ ด้านซ้ายเนี่ยมีขูดๆมานะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าสามารถมาตรวจสอบสภาพรถได้เลย มีวิบากไหมครับ รอบนี้ไม่มีนะคะ วิบากต้องรอเป็นรอบบิ๊กไบค์นะคะ คุณลูกค้านะ วิบากส่วนมากเดียก็ว่ามันจะเป็นรถที่น่าจะต้องแบบสมบุกสมบันหน่อยหน่อยเนาะมันก็ต้องมีริ้วรอยหน่อยนะคะ มาต่อกันที่คันถัดไปเลยสีเหลืองนะคะ สีเหลืองนะคะ เข้ากับธีมมากๆนะคะ คันนี้นะเลขไมล์วิ่งไปที่ สี่พัน กว่าโลนะ น้อยมากไม่ถึง หนึ่งหมื่น โลเลย และสภาพโดยรวมภายนอกนะโอ้โห หล่อมากนะคะ เห็นมาตั้งไกลตั้งแต่หน้าปากซอยเลย หล่อๆนะคะ เข้าประมูลในวันพรุ่งนี้นะ เวลาบ่ายสองที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายค่ะ นี่อยากชมรุ่นอะไรอีกนะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยเอ๊ะคันนี้นะคะ ไม่ค่อยเห็นเลย คันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อแลมเบต้า แต่ว่าตรงนี้นะเดียเดียไม่ค่อยเห็นจะรุ่นนี้เข้านะ มีความแบบคลาสสิกอะ หล่อเลยนะคะ คุณลูกค้านะ ใครที่ชอบแบบรถที่ไม่ใช่รถตลาดมากนะคะ คันนี้เหมาะเลยสภาพโดยรวมภายนอกนี่ใหม่นะคะ ใหม่สีแดง ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ มีไหมคะ
ไม่มี
อ่ารอบนี้ยังไม่เห็นเลยนะคะ คุณลูกค้าแต่ในส่วนของรถรอบปกตินะคะ มีนะ แต่ว่าในส่วนของ
แองเจิล
Angel Bike เนี่ยไม่มีนี่มาดีคันนี้ดีกว่า นานๆจะเข้าสักที
เอ เอดีวี
เอ ดี วี นะคันนี้นะ เอ ดี วี นะใครที่ตามหา เอ ดี วี อยู่นะคะมีนะคะพรุ่งนี้ในรอบของ Angel Bike ค่ะเลขไมล์วิ่งมีแค่ แปดพันห้าร้อย กว่าโลนะไม่ถึง หมื่น การันตีอยู่แล้วว่า Angel Bike เนี่ยเลขไมล์นะคะเขาจะน้อยนะคัดมาแล้วว่าส่วนมากก็ไม่เกินหมื่นอาจจะมีเกินหมื่นนิดๆนะแต่ก็ไม่เยอะเรียกได้ว่าสำหรับเหมาะสำหรับ ลูกค้านะคะที่ดูรถไม่เป็นนะไม่รู้ว่าอยากจะประมูลไปใช้งานแต่ว่าไม่รู้ว่าเอ๊ะถ้าเราไปประมูลรอบปกติแล้วเออมันต้องเปลี่ยนอะไรบ้างหรือว่ายังไงแต่ว่ารอบนี้นะคะเรียกได้ว่ารถพร้อมใช้เลยทีเดียว ขอดูเวฟร้อยยี่สิบห้าหน่อยได้ค่ะเวฟร้อยยี่สิบห้าก็มีหลายคันนะคะนะเดี๋ยวให้ตากล้องเดินพาไปเลย มีหลายคันอ่ะ เอ ดี วี ก็มีมีเข้าหลายคันรอบนี้เนาะ
นี่ร้อยยี่สิบห้า
อ่าเวฟร้อย
เอ้ยนี่ร้อย
อันนี้ร้อยสิบ
ร้อยสิบ
อ่าไม่ใช่แค่เฉพาะมีร้อยยี่สิบห้านะร้อยสิบก็มีนะร้อยสิบไอก็มีนะคะ
แต่ร้อยยี่สิบห้าน่าจะเป็นรอบธรรมดาเยอะ
อ่ารอรีบร้อยยี่สิบห้ามีรอบธรรมดาเมื่อสักครู่นี้มันจะเป็นสีน้ำเงินอะร้อยยี่สิบห้าที่เข้านะคะ คันนี้คันนี้คันนี้สตาเลียนนะคะคุณลูกค้าหล่อๆเลยสายวินเทจนะในราคาที่จับต้องได้นะเลขไมล์วิ่งไปแค่หนึ่งพันกว่าโลเท่านั้นนะคะสภาพโดยรวมตรงเบาะอาจจะมีแมวแมวข่วนนิดนึงนะคะน่าจะเป็นทาสแมวแหละคุณลูกค้า แต่ก็หล่อหล่อนะคะเลขไมล์น้อยพันกว่าโลเท่านั้นคุณลูกค้าดูกระจกเขาซะก่อนนะคะ ก็ต้องเป็นแบบนี้แหละเนาะสายวินเทจ เหมือนคอมเมนต์จะไม่เลื่อนเลยค่ะ คุณลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนี่ในส่วนของเวสป้าเนี่ยเรามีหลากหลายสีเลยไม่ว่าจะสีแดงสีเหลืองสีขาวสีดำสีเทาสีครีมสีเทาอ่อนสีเทาเข้มนะคะมีหมดเลยนะเรียกได้ว่าสายเวสป้าวัยรุ่นอิตาลีนะพรุ่งนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะในงานประมูล
สีเทา
Angel Bike นะคะวันเสาร์ที่เจ็ดพฤศจิกายนเวลาบ่ายสองที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายค่ะและก็ในส่วนของแคมเปญของเรานะคะลุ้นรับรถมิซูอากะฮิมิโกะมูลค่ากว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาทเพียงแค่ลูกค้านะคะร่วมประมูลกับเราหรือร่วมลงทะเบียนนะคะก็สามารถมีสิทธิ์ลุ้นรับรถสปอร์ตสุดหรูวินเทจนะคะมูลค่ากว่าหนึ่งล้านแปดแสนที่สหการประมูลเขาใจป้ำนะคะคุณลูกค้าแค่ลงทะเบียนเนี่ยได้รับหนึ่งคะแนนนะคะโอนเงินมัดจำได้สองคะแนนนะคะประมูลรถจักรยานยนต์ได้ได้สามคะแนนรถยนต์รถจักรกลการเกษตรนะคะได้สิบคะแนนคุณลูกค้ายิ่งประมูลมากนะคะยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะหมดเขตร่วมสนุกในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามและจับรางวัลในวันเสาร์ที่สิบหกมกราคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายเลยค่ะ คุณลูกค้านะยังไงนะคะ เดียก็ต้องขอฝากงานประมูลพรุ่งนี้ไว้ด้วยนะคะ มีประมูล Angel Bike นะคะ ที่สาขาสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายนะคะ เวลาบ่ายสองและประมูลคูโบต้านะคะ ที่สาขารังสิตคลองแปดเวลา สิบโมงนะ เรียกได้ว่าพรุ่งนี้จัดเต็มเลยและก็ไฮไลท์ของเรานะคะ BMW X ห้า นะคะ เข้าประมูลลานที่ สาม เวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ คุณลูกค้าราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทนะคะ คุณลูกค้าเรียกได้ว่าจัดเต็มหรือว่าคุณลูกค้าที่อยากจะประมูลรถทั่วไปนะคะ รถจักรยานยนต์เล็กทั่วไปนะคะพรุ่งนี้ก็มีประมูลนะคะเริ่ม สิบเอ็ดโมงรถยนต์รถเก๋งรถกระบะนะคะ ก็เริ่ม สิบเอ็ดโมงนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับวันนี้นะคะ คอมเมนต์ได้หรือว่ารถคันไหนนะคะ ที่เดียไม่ได้พาไปชมนะคะ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยค่ะ ยังไงเดียก็ขอฝากงานประมูลพรุ่งนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ